เดี๋ยวดูวันนี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ โอเค โอเค อ่ะ mini egg สวัสดีครับคุณกัน
สวัสดีค่ะ
YouTube Live อยู่ครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
อันนี้กำลังทำให้ลูกค้าเลย
อ่าใช่ค่ะ
ดีดี
อันนี้กี่โมงได้อยู่ ได้ค่ะ
จริงๆแล้วกระบวนการทำวอฟเฟิลมันไม่ได้ยาก
ไม่ยากค่ะก็จะเท่านี้เลยค่ะที่เห็น
ไม่ยาก ขอแค่มีแป้งใช่ไหมที่เป็นส่วนผสมที่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เป็นไงบ้างคุณกัน mini egg เปิดขายแฟรนไชส์
ค่ะตอนนี้ก็อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ของทางบริษัทค่ะตอนนี้ก็มีประมาณจะ30สาขาแล้วค่ะ ค่ะ ลูกค้าผลตอบรับลูกค้าค่อนข้างดีเลยค่ะสาขาเราก็ไปก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลย เพราะว่าแบรนด์นี้เราเปิดมายังไม่ถึง1 ปีดีอะค่ะแต่สาขาเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่
ครับ เดี๋ยวนะ
ค่ะก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งสี่สาขาห้าสาขาได้เลย
เปิดใหม่เรื่อยๆ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อนะครับคุณกันก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ประกอบการที่ขยันมาก มีแบรนด์ใหญ่และทำแบรนด์ลูกด้วย <laughs> ดูหน้าตานิดนึงเนาะ นี่ครับหน้าตาฮ่องกงวอฟเฟิล ไอศครีม mini egg นะครับ หน้าตานะครับ
พี่ก็แบบซื้ออุปกรณ์ถึงตัว
นี่นะหน้าตา
ตัวนี้เราก็จะเน้นแบรนด์แบบหน้าตาน่ารักน่ารักหน่อยอะค่ะ
คือเสร็จแล้ว นี่ packaging เหรอ
แพคเกจจิ้งค่ะ
น่ารักดีอ่ะ
ก็จะประมาณนี้
เป็นน้องไข่เหรอ
อ่าใช่ค่ะเป็นจะบอกว่าอะไรดีน้องเจี๊ยบดีกว่ามั้งคะ
น้องต้องดูโอ้น้องไก่น้องเจี๊ยบ
<laughs> น้องไก่ ใช่ค่ะ
ไหนโชว์นิดนึงครับ ทุกทีจะเป็นแบบจิบๆพับๆหน่อย อันนี้แผ่เลย ในคุณกันยกสูงให้ผมนิดนึง
อ่าใช่
ยกโชว์อ๋อนี่คือแผ่แบบนี้เลยมันเต็มดีนะ
ใช่ค่ะ
ผมชอบอันนี้ผมชอบในกลับด้านนิดนึงครับผม
ด้านก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเห็นทั้งตัวเลย
เฮ้ยนี่ดีดีชอบน้องลูกเจี๊ยบ น่ารักดีครับน่ารักดี ครับน่ารัก น่ารักมาก โอเค นะครับ ก็ มาในงานก็มาชิมได้นะครับอันนี้ ครับ จองในงานรับส่วนลด 7,000 บาทด้วย โอเคนะครับ mini egg ครับโอเค นะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ น่าสนใจนะครับอันนี้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ